สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับ อยู่กับ Pajero Sport นะครับ คันนี้ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนตัวไฟ Daytime Ruunning Light นะครับ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนรูปแบบ Daylight เป็นตัวรุ่น Bars GS Full นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light แล้วก็ระบบเปิดไฟหรี่และ drop แสงนะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งแบบยกโคมครับ ของเดิมนะครับ โคมเดิมเสื่อมสภาพนะครับ หน้าพลาสติกกระจกแตกลายงาแล้วก็เหลืองนะครับ เลยสั่งยกไปทั้งโคมเลยพร้อมติดตั้งไฟ Daylight นะครับคันนี้ จากในคลิปที่ลูกค้าเห็นสภาพใหม่แบบนี้นะครับ ก็คือเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับโคมไฟหน้า Pajero ของท่านนะครับ เหลืองแตกลายงาหรือฟิล์มลอกนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแบบยกโคมเหมือนในคลิปนี้ได้นะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาสอบถามหรือทักแชทได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ